สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนของราตรี ชาแนลนะคะ พี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวจ้ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกจ้า มีผักบัวละพา แล้วก็ถั่วจ้ะพี่น้อง แบบง่ายๆ สไตล์แม่ค้าราตรีเนาะจ้ะเนาะ แซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง ลุยเลยเนาะจ้ะเนาะ ก๋วยเตี๋ยวก็สั่งนี่ล่ะจ้ะ อยู่ร้านอยู่ข้างๆ กันนี่ล่ะจ้ะ เพิ่นขายมีทั้งอาหารตามสั่ง มีทั้งก๋วยเตี๋ยว ลาบก้อยซอยแซ่มีจ้ะ มุมเก่ามุมเดิมเด้อพี่น้องเด้อ ของเอื้อยราตรีบ่ทันได้เปลี่ยนมุมเด้อจ้าเด้อ นั่งอยู่หม่องนี้ เวลาลูกค้ามากะอัดคลิปไปนำ แล้วก็ขายของไปนำจ้ะ ตามสไตล์แม่ค้าราตรี คนเก่าคนเดิมจ้ะ <laughs> เพิ่มเติมก็คือยากขึ้นซุมื้อซุมื้อจ้ะ แซ่บๆ นำกันจ้า ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ขออนุญาตบาดคำลุยเลยเด้อจ้าเด้อ บัดนี้หิวแล้ว ได้เวลาแล้ว แซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง จ้า ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เติมผักลงไปด้วย เอื้อยราตรีมักกินจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวกับผักโหระพานี่ มันเข้ากันนะจ๊ะ หอม เบิ่งแน่พี่น้อง คำใหญ่ๆ จ้ะ ก็จัดของไปนำจ้ะจัดของไปนำ ขายของไปนำหาเวลาว่างก็มา ทำคลิปนำจ้ะ แซ่บๆนำกันเลยจ้ะเด้อ มื้อนี้แบบง่ายๆจ้ะก๋วยเตี๋ยวถุงเดียวจบ เพิ่นเปิดมาหลายปีแล้วจ้ะก๋วยเตี๋ยวร้านนั้น แซ่บ เปิดมาหลายปีแล้วลูกค้าไว้เนื้อเชื่อใจได้นะจ๊ะ บ่ทันบอกชื่อร้านจ้ะ ฮู้แต่ว่าข้างๆร้านนี่ละติบ่ทันได้บอกชื่อร้าน ให้เพิ่นเป็นสปอนเซอร์ซะก่อน <laughs> เว้าเล่นเด้อจ้ะเด้อพี่น้องกัน <laughs> พี่น้องกันจ้ะ เว้าก็บ่ได้หัวเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ใกล้กันอาศัยกันนะจ้ะพี่น้อง บ่ตายญ้อนเพิ่นล่ะจ้ะเวลาหิวจั่งซี้ จัดของวุ่นวายกับอยู่ในร้านจั่งซี้หิวก็ สั่งเพิ่น บ่ว่าสิเป็นข้าวผัด อาหารตามสั่งต่างๆล่ะจ้ะว่าแต่ อยากหิวก็สั่งโลดจ้ะเพิ่นก็เฮ็ดแล้วก็ใส่ถุงเพิ่นก็ย่าง เอามาให้โลดจ้ะฮอดร้านดีดีจ้ะ <laughs> สะดวกสบายอยู่ มีร้านอาหารอยู่ใกล้ก็ดีจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ว่าแต่อยากก็สั่งโลด เพิ่นก็เอามาเลยเอามา <laughs> บริการถึงที่โลดจ้ะ ลูกค้ามาพอดี
ไม่บอกกระดาษ
<laughs> อัดคลิป อัดคลิปจ้ะบอกลูกค้า บอกลูกค้าว่าอัดคลิปจ้ะ ย่านคลิปบ่จบเนาะพี่น้อง
จ้าพี่น้องตัวมาเยี่ยม
<laughs> พี่น้องมาเยี่ยมว่าซั่นเพิ่นนะ
พี่น้องมาเยี่ยมให้เขาคลิปน้ำแน่
ลูกค้าจ้าพี่น้องบ่นั่นพี่น้อง ใช่ล่ะหันมาติล่ะทักทายเพิ่นแหน่หวัดดีเพิ่นแหน่
สวัสดีค่ะ
จ้ะอันนี้เจ๊ใหญ่จ้ะ พี่สาว พี่สาวเอลตีเองจ้ะ เพิ่นพากันมาตั้งแต่อัน ธุระในเมืองจ้ะ
อะไรลูก เปิดทางไหนวะ
<laughs> มักม่วนจ้ะ จุ่มซุ่มนี่มักม่วนจ้ะพี่น้อง ใจดีนำ <laughs> คันบ่ใจดีก็เลี้ยง หมาเลี้ยงแมวบ่ได้ เออพ่อใหญ่ จ้าเดี๋ยวเด้อ จ้าเดี๋ยวเด้อ <laughs> พี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามรับชมของราตรี ชาแนลนะคะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนจ้ะพี่น้อง พอดีพี่น้องมาหาแล้วบัด <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องเด้อขอบคุณแล้วก็สวัสดีจ้า